รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย แลกเงินด้วยบัตรเครดิตกสิกรไทย เที่ยวก่อนจ่ายทีหลัง ไม่มีค่าธรรมเนียม ผ่อนชำระได้ จากธนาคารกสิกรไทย ใหม่ MG3 ชีวิตไหน สไตล์ไหนก็ฟัน
ได้เวลาของขาทอล์กและขาเที่ยวในทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทองอีกครั้งค่ะ แขกรับเชิญในช่วง Travelista ของเราในวันนี้เนี่ยเขาเป็นนักเดินทางที่เดินทางมาแล้วมากกว่า 130 ประเทศค่ะ เรียกว่าไปครบแล้ว 6 ทวีป เรื่องราวการเดินทางของเขาน่าสนุกแน่นอนค่ะ และใครที่ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วแต่ว่ากระเป๋าไม่ไปในช่วง Travel Memo เรามีวิธีการแก้ปัญหามานำเสนอค่ะ ทั้งหมดนี้รอคุณอยู่ในทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทองในสัปดาห์นี้ค่ะ แขกรับเชิญในช่วง Travelista ของเราในวันนี้เนี่ยเป็นนักเดินทางที่เดินทางเก่งมากค่ะ เป็นแขกคนแรกก็ว่าได้ที่เดินทางมาครบแล้ว 6 ทวีปค่ะ ไปคุยกับเขาเลยดีกว่า เราอยู่กับคุณชัชชัยจารุเสถียรสวัสดีค่ะต๊อบ
สวัสดีครับพี่การครับ
ค่ะ นี่กว่าจะงัดตัวมาได้นะ
โอ้โห
ต้องวางกระเป๋าเดินทาง
นั่นน่ะสินะครับเราทั้งสองคนเดินทางกันเยอะทั้งคู่เลย
อะไรเราทั้งสองคน <laughs> ต๊อบนั่นแหละเที่ยวเก่งกว่าจะนัดกันได้ แล้วนานนะนานมากเลยเนอะที่เราแบบ กว่าจะได้คิวกันเนี่ย
ผมว่าหลายปีเหมือนกันนะครับที่เราคุยกัน
โอ๊ย <laughs> ถามคนที่เที่ยวเก่งเนี่ยพี่จะตั้งคำถามยากมาก เพราะว่าเที่ยวเยอะจนเราไม่รู้จะถามว่ายังไงดี เอาเป็นว่า ให้ตับ คัด ห้ามุมโปรด5สถานที่โปรด อะไรแนวๆนี้
<laughs> โอ้ ยากเหมือนกันนะครับจริงๆจริงๆผมว่านักท่องเที่ยวทุกคนก็คงจะมีปัญหาเหมือนกันเวลาที่คนถามเราว่าชอบที่ไหนมากที่สุด
อืม
ผมก็โดนถามบ่อยๆเหมือนกันว่าชอบที่ไหนมากที่สุดก็ ทุกครั้งตอบก็อาจจะไม่เหมือนกันทุกครั้งเลยด้วยซ้ำ
อ่า อ่า
วันนี้ผมถ้าคิดตอนนี้เลยก็คิดว่าแบ่งเป็น category ต่างๆดีกว่านะครับอย่างถ้าสมมุติว่าท่องเที่ยวแบบที่จะดู
อ่า
wildlife ไปดูสัตว์อะไรเงี้ยก็ชอบ
อืม
Serengeti ชอบไปดูmigration นะครับ
อ่า
Great Migration อันนั้นก็แบบเป็นสิ่งที่น่าดูมากเพราะว่าเวลาที่เราไปเนี่ยเราไม่สามารถที่ expect ได้เลยว่าเราจะเจออะไร
อืมอืมทำไมถึงชอบเซเรนกิติ
นะครับ
บางคนชอบมาไซมาร่าบางคนชอบอะไรอย่างนี้แต่ทำไมตับชอบเซเรนเกติอ่ะ
อื มจริงๆผมว่า
พี่ก็ชอบนะที่พี่ถามเนี่ยแต่อยากรู้ว่าเหตุผลของตับ
จริงๆชอบหมดเลยนะครับจริงๆ as if East Africa เนี่ยชอบหมดเลยแต่ว่าความที่ว่า Serengeti เนี่ยมีพื้นที่ที่กว้าง
อืม
ขวางมากกว่าทางมาไซมาราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในฤดูต่างๆเนี่ยก็จะมีอะไรให้เราได้เลือกดูด้วยไม่ใช่เฉพาะช่วง
อ่า อืม
migration นะครับช่วง migration เนี่ยแน่ละทาง
อืมอืม
Northern Serengeti หรือว่าทางมาไซมาราเนี่ยก็จะ
อืม ข้ามไปข้ามมา
คึกคักมากใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงถ้าต้องเลือกเนี่ยผมเลือกที่
อ่าข้ามไปข้ามมา
Serengeti เพราะว่ามองมีอะไรมีมุมมองหลายๆอย่างครับ
อืมอืม
ก็ชอบมากจริงๆเลยแล้วก็อีกอย่างที่ชอบเนี่ยก็เพราะว่าเราไปแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ expect ได้ว่าเราจะเจออะไรคือมันเป็นสถานที่ที่แบบเวลาเราไปเนี่ยที่อื่นเนี่ยบางทีเราจ่ายตังค์ซื้อตั๋ว
อืม อืม
เราก็ได้เห็นพีระมิด
เรารู้หมดแล้วว่าจะไปเจอหนึ่งสองสามสี่แต่นี่เราไม่รู้เนาะ
ถูกต้องแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะเจอ Big Five เปล่า
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นความมันเป็นเสน่ห์มันเป็นมนต์สะกดอย่างหนึ่งซึ่งเอ้ยต้องไปต้องไป
เออ พี่เข้าใจ เออพี่ก็เข้าใจพอตาพูดพี่
นะครับ
เช้านี้ตื่นไป game drive ไม่รู้จะเจออะไร
นั่นน่ะสิ
ใน Big Five ถามก่อนชอบอะไรมากที่สุด
ต้องเป็น leopard
อ๋อเหรอ
leopard เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นสัตว์หนึ่งที่หาดูได้ยากแล้วก็มีเสน่ห์ทุกคน ผมเชื่อว่าก็อยากจะดูครบ Big Five นะครับ
แต่พี่ชอบแรด
อ๋อ <laughs> มันน่ารักนะจริงๆ
พี่ ใช่
เออจริงๆมันเป็นสัตว์ที่แบบเวลาเดินนี่มันแบบดูเฮฮาเออ
อุ้ยอาย
น่ารักน่ารักน่ารัก
พี่เคยเจอแรดดำที่โกลงโกโรแล้วก็ไปเจอแรดขาวที่
ครับ
นาการู
อ่า
เออ ก็เลยเออรู้สึกแบบ
ครบครบครบ
ครบเอออ๋ออันนี้ชอบ
ชอบชอบเสือดาวที่รู้สึกว่ามันสง่างามครับแล้วก็หาดูได้ยาก
เสือดาว อืม อ่ะหมวดของ อะไรนะ
สัตว์ป่า
สัตว์ป่า
อ่า
อ่าถัดมา
ถัดมาเป็นธรรมชาติละกันนะครับปรากฏการณ์ธรรมชาติ
อืม
Northern Light Aurora Borealis
โอ้โห
เป็นสิ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่จ่ายตังก็
ลุ้น
ลุ้นมาก
ไป15 วันไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่าเออ
ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่พี่การคงทราบมันต้องมี aspect หลายๆอย่างที่แบบว่าครบถ้วนฟ้าต้องเปิด
อืม เออ
ต้อง
ต้องหนาว
หนาวต้องมีแบบประจุของโซล่าที่แบบว่า element ที่ออกมาทำให้เห็น
เออ เออ
เป็นแบบ Aurora Borealis แบบโอ้โหเวลาที่เห็นเนี่ยมันขนลุกเลย
เออ เออ
มันสวยจริงๆ
ตับเห็นที่ไหนตับเห็นที่
ผมเห็นมาแล้ว3ครั้ง
ฮะ
ครับสามครั้ง
ฉันไม่อยากจะคุยด้วย
ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ไอซ์แลนด์เห็นครั้งแรกที่ไอซ์แลนด์
<laughs> มุมไหนของไอซ์แลนด์
ผมไปตอนนั้นไปวัดนาโจกู
อ๋อ
ครับแล้วก็ แต่จริงๆวันนั้นนี่เห็นหลายที่คือขับทั่ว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 ไปก็เห็นหลายที่แต่ว่าครั้งแรกที่เห็นเลยเนี่ยเห็นที่วัดนาโจกู
อืม
ครับแล้วก็ที่สองครั้งที่สองเนี่ยเห็นที่แคนาดา
อ๋อ
ครับครั้งที่สามเนี่ยเห็นที่นอร์เวย์
โอ
ครับก็
้
สวยมาก
โอ้ยโชคดีอ่ะเออ
อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบที่สำหรับผมว่าสำหรับนักเที่ยวเนี่ยก็ต้องอยากเจอ
เออ ใช่แต่ตาพูดถูกเนอะไอ้สองที่ที่พูดถึงมาเนี้ยจ่ายตังค์ไปแล้วไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่า
นั่นน่ะสินะครับ
ใช่ไหมพูด
แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราวางแผนให้ดีที่สุดเราวางแผนว่าช่วงระยะเวลานี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ได้เจอหรือบริเวณนี้น่าจะได้เจออะไรเงี้ยครับคืออันเนี้ยเราทำการศึกษาได้เพิ่มเติม
ได้บ้างแต่คาดคะเนก็ไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่อืม
บ้าง ไม่ได้เป๊ะแล้วก็เห็นทีไรก็รู้สึกว่าสวย
อืม
และทุกสีมันก็มีความสวยงามแตกต่างกัน
อืม
ก็ดูทีไรก็ไม่เบื่อครับ
อ่ะผ่านไปปรากฏการณ์ธรรมชาติ
อืม เอาเป็นทะเลดีไหม
อ่ะทะเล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 
เราแบบเนอะเราบ้านเราก็มีทะเลสวยๆเยอะแต่ว่าที่หนึ่งที่ประทับใจมากๆเลยก็คือที่บราบรา
อ่ะ สุดยอดของทะเลเออ
นะครับ จริงๆแล้วแถวนั้นก็สวยสวยสวยหลายหลายเกาะนะครับแต่โมริยาสวยมากนะครับ
โมเรีย หัวฮิเน่ เออ
แม้แต่ทาฮิติก็สวย
ใช่
นะครับ โมปิติก็สวย
เออทำไมถึงยกให้โบราบาราเป็นสุดยอด
จริงๆมันเป็นเกาะสวรรค์นะครับจริงๆเราไปแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน้ำใสแบบยังไม่น่าเชื่อแล้วผมเป็นคนดำน้ำพอดำลงไปแล้วแบบเห็นความเห็น visibility ที่แบบก้าวที่ไกลมากๆเลยเนี่ยอันนี้มันเป็นเสน่ห์ของมัน
แล้วมาหมดเลยเนาะฉลามสติงเรย์นู่นนี่เออ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
แบบ
ครับแบบโอ้โหแบบ
สุดยอดเออ
แล้ว ลมแค่ได้กลิ่นลมได้อะไรเงี้ยอันนี้แบบเป็นสิ่งที่เข้าใจเลย
แหมแม่เล่ากลิ่นลมแล้วแบบว่าหน้านี่แบบว่าปิติมากเลยนะเออ
นะครับเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้ม ก็เข้าใจเลยอย่างศิลปินอย่างโกแกงสมัยก่อนทำไมถึงได้ไปแล้วมันหลง
เออใช่โกแกงอยู่ที่นี่
ถึงได้แบบหลงไหลเกาะแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้เขามี
เออ
inspiration ที่จะทำที่จะวาด painting อะไรมาสวยๆ
แลกเงินด้วยบัตรเครดิตกสิกรไทย เที่ยวก่อนจ่ายทีหลัง ไม่มีค่าธรรมเนียม ผ่อนชำระได้ จากธนาคารกสิกรไทย ใหม่ MG3 ชีวิตไหน สไตล์ไหนก็ฟัน
สุดยอดทะเลไปแล้วสุดยอดปรากฏการณ์
สุดยอดสัตว์ป่าไปแล้วอ่ะ
สัตว์ป่าไปแล้วเอามีอะไรอีก
ย้ายไปหนาวๆบ้างเนาะ
ได้ได้ได้
ไป แอนตาร์กติกา
อันเนี้ยพี่จะถามเป็นความรู้เพราะพี่อยากไปแอนตาร์กติกาอ่ะ
ครับผม ผมเคยไปแบบ cruise นะครับเคยไปแบบ
เออ
cruise สองครั้งก็คือว่าไปตอนนั้นเนี่ยครั้งแรกเลยไปลงที่อุชัวยาเป็น
อ๋อใต้สุดของอาร์เจนตินา
เมืองที่อยู่ใต้ที่สุด ใช่แล้วก็ใต้สุดของโลกด้วยครับก็เป็นเมืองนั้นก็น่ารักจุ๋มจิ๋มแล้วก็ขึ้น cruise
อ่า อ่า เราสามารถลงเรือจากนั้นได้ครูซไปกี่วันตับ
ถูกต้องครับ ผมเคยไปแบบอย่างต่ำเลยแบบ15วันแล้วก็ไปแบบ30วันข้ามไปนิวซีแลนด์เลยครับ
โอ้
ก็ข้ามแอนตาร์กติกาอ้อมข้ามไป
เป็น ข้ามไปแล้วเป็นอะไรวะ
เป็นเรือเป็นเกาะนิวซีแลนด์ครับ
อ๋อเหรอ
ไปขึ้นที่นิวซีแลนด์ได้
กี่วัน
30วันครับ
อ๋อ
1เดือน อันนี้ก็ประทับใจมากๆเหมือนกันแต่ว่าที่ประทับใจมากที่สุดเลยคือตอนนั้นเนี่ยไปลงที่
เออ
ปุนตาอารีนัสคือ
อืมอ๋อของชิล
เมืองใต้สุดของชิลีครับ
ีอ่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอไป
เฮ้ยฝั่งนั้นเราก็ลงเรือจากนั้นได้เหมือนกันเหรอ
ไม่ได้ลงเรือครับอันนั้น
บิน
บินเครื่องบินส่วนตัวไป ลงที่ตัวแอนตาร์กติกาแล้วก็อาศัยอยู่บนแอนตาร์กติกาเลยไปแคมป์บนแอนตาร์กติกาพี่การ
เฮ้ย
คือสองอันแรกเนี่ยเรานั่งเรือแล้วเราก็หยุ
ดูตาพี่สิวะ
ดไปแต่ละเกาะแต่ละเกาะจนกระทั่งถึงแอนตาร์กติกาแต่ครั้งที่สามเนี่ยแบบไม่ไหวแล้วจะต้องไปให้ถึงแล้วก็ไปคือครั้งสองครั้งแรกก็เหยียบนะครับแต่ครั้งที่สามเนี่ยเราอยากไปตั้งแคมป์อยู่แล้วเราก็อยากไปถึงแบบ
เออ เหยียบเลย ใช้ชีวิต เออ
station ของเขาไปเห็น South Pole ไปเดินรอบๆโลกภายในเวลาแบบครึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
อืมอืม
ก็เป็นความใฝ่ฝัน
เออเนอะของคนที่ชอบเดินทางเออ
ของเรา แล้วก็แบบไปแคมป์อยู่ใกล้ๆกับ rookery ของ Emperor Penguins
โอ้ยอันนี้พี่อยากเห็น
นะครับซึ่งตอนนั้นมันจะเป็นช่วงที่แบบที่พระอาทิตย์แบบ สว่างทั้งวันเลย
เออ
เราก็ตื่นขึ้นมาก็เห็น
ถ้าไปเราต้องไปเดือนอะไรตับ
จริงๆเราน่าจะไปหน้าร้อนของเขานะครับ
ก็พฤศจิกาธันวา
ก็คือเป็นพฤศจิกาธันวาตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภาไปได้หมดเลยครับ
โอ้โหยแบบแต่ประทับใจเลยใช่ไหม
ประทับใจครับไป อยู่ในแคมป์นี่อยู่3วันแล้วก็ย้ายที่ไปอยู่ที่ตรง Research Station ที่ตรง
เออ
South Pole
ตับถ้าเรานอนบนเรือเนี่ยไอ้15 วันเนี้ยเราจะสามารถลงไปดูไอ้เพนกวินได้ไหม
ครับผม
Emperor Penguin เนี่ย
ได้ครับโอ้ Emperor Penguin ไม่ได้ครับ
ต้องแคมป์
ต้องแคมป์อย่างเดียวแต่ว่าเราสามารถดู
โห
King Penguins ได้ซึ่งเป็น
อืม
Emperor Penguins เนี่ยเป็นเพนกวินที่ใหญ่ที่สุดเป็นสปีชีส์ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
แล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็น King Penguins
อืม
Emperor Penguins เนี่ยจะเป็นไอ้ที่มัน Happy Feet นะครับที่ตัวเด็กๆมันจะเป็นสีเทาๆ
อ่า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  เฮ้ยที่เราเพิ่งเห็นที่กาลาปากอสแน่เลย มันจะตัวเล็กหน่อยมันจะไม่เหมือนที่บอร์เดอร์บีชถูกไหม
กาลาปากอส อ่าใช่ กาลาปากอสเนี่ยจะเป็นเพนกวินสายพันธุ์กาลาปากอสนะครับจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งจะเป็น
เออ และไอ้ที่บอร์เดอร์บีชที่เซาท์แอฟอ่ะ
South Africa อันนั้นจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งด้วยครับมันมีหลายสายพันธุ์มันมีประมาณ12-13สายพันธุ์แล้วก็แต่ละสายพันธุ์เนี้จะ
โอ้โห เอาจริงๆแล้วคุณเป็นสัตวแพทย์หรือเปล่าคะ
จริงๆพี่
รู้หมดเลยอ่ะ
การท่องเที่ยวเนี่ย
สนุกถ้ารู้ใช่ไหม
นอกจากสนุกถ้ารู้แล้วเนี่ยมันทำให้เราแบบได้เราไปที่ไหนเราก็ได้ความรู้กลับมาด้วย
อืม
นะครับอันนี้ผมเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ที่สุดเลยที่ผมทำให้ผมชอบการท่องเที่ยวก็คือว่า
อืม
เราไปไหนเรารู้เรื่องวัฒนธรรมของเขาเราเรื่องศิลปะเรารู้เรื่องประวัติศาสตร์นี่เรารู้เรื่องแบบ
อืม
biology ของเขา
อืม
แล้วก็ในที่สุดเราพอเรารู้นู่นรู้นี่เราก็กลับมาคิดมาวิจารณ์ตัวเราเองมาวิเคราะห์ตัวเราเองแล้วเราก็ทำให้เราแบบรู้จักตัวมากขึ้น
เออ อื
นะครับผมคิดว่าในการท่องเที่ยวเนี่ย ultimately คือเราได้เรียนรู้ตัวเอง
ม มันดีตรงนี้ อื
ครับได้วิเคราะห์
ที่ประทับใจที่สุดของแอนตาร์กติกาคืออะไร
ผมว่าความการเดินทางไปที่แบบค่อนข้างยากต้องมีการวางแผนที่ดีเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนาน
อืม อืม อืม
แล้วก็ตอนที่ครั้งที่3อะครับที่นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปเนี่ย มีปัญหาเรื่องลมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องไปติด stuck อยู่ที่พุนตารีนัส3 คืน
โอ
เพราะฉะนั้น้เนี่ยในการเดินทางเขาทำให้เรารู้ว่า เราต้องทดสอบความ
อืม
patience ของเราด้วยที่เราจะสามารถอดทนได้
เออ มีอุปสรรคมาทดสอบเราตลอดการเดินทาง
แล้วเราก็ต้องเวลาที่สอนให้เรารู้ว่าเวลาที่เราเดินทางเนี่ยนอกจากที่เราจะแพ็คเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวอะไรแล้วเนี่ยเราต้องแพ็ค
อืม
ความสนุกสนานในชีวิตไปด้วยนะครับความขำกับชีวิตว่าเอ้ย
เออ เออ
โอ้โห plan มาแทบตายต้องมา stuck อยู่ที่นี่ 3วันอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราแบบ
เออ เออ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 
ที่ทำให้ผมชอบแล้วก็ appreciate ทริปนั้นนะ
เออ อืมอ่ะผ่านไปเดี๋ยวนอกรอบจะไปถามอีกนะเรื่องเดินทางอะไรยังไงแอนตาร์กติกาเพราะว่าพี่อยากไปมากอันนี้อ่ะ
เอาเลยครับ กลับไปด้วยกันมาผมก็อยากกลับไปอีก
ไปสิไปสิเรานัดกันเลยดีกว่าต๊อบเออเอ้าสุดท้ายอันที่ห้า
<laughs> ดีครับ สุดท้ายอันสุดท้ายเอาเป็นประเทศที่คนอื่นอาจจะไม่ได้ชอบเท่าผมแต่ว่าผมอยากจะพูดถึงเพราะว่าคนไทยส่วนมากเวลาถามว่าชอบไปไหนก็ญี่ปุ่นยุโรปอเมริกาอะไรเงี้ย
เออ อืม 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 อืม
ผมว่าประเทศอีกอันหนึ่งที่แบบมีเสน่ห์มากๆเลยคือไอซ์แลนด์ครับ
อ๋อ
ไอซ์แลนด์นี่เป็นประเทศที่ ทั้งธรรมชาติ
ไอซ์แลนด์นี่ไปมากี่รอบ
โอ้ผมไปปีหนึ่งก็อย่างน้อยครั้งหนึ่งครับ
จริงๆแล้วทำธุรกิจโรงน้ำแข็งอยู่ที่นั่นฉันว่าประเทศไอซ์แลนด์
ชอบ <laughs> เหรอครับ
คือไปทำโรงงานน้ำแข็งอยู่เลยต้องไปดูกิจการทุกปีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องไปดูกิจการถูกต้องครับถูกต้อง มันเป็นประเทศที่สวยอะครับมันมี landscape ธรรมชาติที่สวยงามมีน้ำตกที่โอ้โหแบบเห็นแล้วรู้สึกเลยว่าเราแบบโลกของเราหรือเปล่ามันเหมือนไม่ใช่สิ่งที่เราจะเจอได้ปกติ
อืม อืม เออ
นะครับมีแบบนกสวยๆนกพัฟฟินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี
อืม
Blue Lagoon
อืม
ซึ่งแบบเราไปแช่ได้สบาย relax นะครับ
เออ เออ
อาหารก็แปลกๆก็อร่อยอะไรเงี้ยครับก็ดี
เออ อ๋อก็เลยอ่ารวมๆกันแล้วเลยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่
มีเสน่ห์มากๆแล้วกลับไปได้
ก็คือถ้าอยู่ในห้าที่ที่สุดยอดความประทับใจของตั๊บก็คือจะมีไอซ์แลนด์อยู่
ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่แต่ละที่นี่แบบ เด็ดเด็ดดังนั้นเลยอ่ะขออีกที่ที่หกชอบเหลือเกิน
อ่า ชอบเหลือเกินจริงๆถ้า คิดตรงนี้เลยแล้วก็พรุ่งนี้ถามอาจจะไม่ใช่เป็นประเทศนี้แล้วนะครับ
เอออ่ะเอออ่ะว่ามา
ภูฏานครับภูฏานชอบฮะ
อ๋อ
ภูฏานมันก็เป็นคือตอนนี้เราพูดมาหลายๆที่แล้วแต่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องอารยธรรม
อืม
ก็เลยนึกถึงว่าเออ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมต่างๆนะครับเกี่ยวกับพวกเรื่องศาสนา
อ่า อืม
วัดวาอารามของเขา landscape ของภูเขา
อืม อืม
แล้วก็ความเป็นมิตรของคนอันเนี้ยประทับใจมากครับอืม
อืม อื มตั้งแต่เดินทางมาเนี่ย130กว่าประเทศตับเป็นแขกคนแรกที่เดินทางเยอะมากเยอะที่สุดตั้งแต่สัมภาษณ์มา เจอเหตุการณ์อะไรที่แบบ หวาดเสียวตื่นเต้นระทึกใจ
อ๋อเยอะ
มีอันตราย
เยอะครับจริงๆมีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับกระเป๋าหายไอ้นู่นไอ้นี่หายแต่อันนึงซึ่งอาจจะแบบอาจจะจำได้ดีเป็นพิเศษเพราะว่าเกิดขึ้นในช่วง
เห็นไหม
วันเกิดก็กะจะไปเลี้ยงวันเกิดที่สเปน
อ๋อ อืม
ซึ่งเป็นประเทศที่สวยสวยมากชอบมาก
อืม
ผมก็ ไปร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งชอบมากเหมือนกันตอนนั้นติดอันดับหนึ่งของโลก
อืม
พอทานอาหารเสร็จก็ขึ้นรถ ขึ้น freeway ขับเอง
อืม
สักพักหนึ่งล้อหลุดออกไปพอล้อหลุดออกไปเราก็จอดข้างทางลงไปดูไม่ครับบน
เปลี่ยวปะเปลี่ยวปะ
freeway เลยพอเราลงไปดูปุ๊บ ก็มีรถมาจอดเหมือนก็จะมาช่วยเราทันทีทันใด
ทันทีทันใด
แล้วก็ มาชุนเราชี้ดูว่าเอ้ย
แสดงว่าไอ้นี่ตามมาแล้ว
ใช่ถูกต้องมาจากร้านอันดับหนึ่งของโลกนี่น่าจะ มีอะไรกลับออกมา
อ๋อแสดงว่าไอเนี้ย เกาะติดมาตั้งแต่ออกมาจากร้าน
<laughs> อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
ร้านดีๆอันนี้ออกมาแสดงว่าออกมาจากร้านนี้ต้องมีอะไร
ใช่ครับ ถูกต้องต้องมีอะไรก็เขาก็ตามมาแล้วก็เหมือนจะมาช่วยว่าเอ้ยช่วยกันยกแบบล้อกลับไปลองใส่ไหมอะไรเงี้ยพอไปถึงกับไอ้พวกประตูทุกอันเปิดหมดละของทุกอย่างไปหมดพาสปอร์ตเงินสดโทรศัพท์
อืม อืม หมายถึงว่า
ทุกอย่างสัมภาระทุกอย่าง
ตับอะลงตับลงไปข้างล่างแล้วไปดูรถข้างล่างว่าไอ้ล้อเลอะอะไรยังไง
ถูกต้องครับ มีคนมา distract เราคนหนึ่ง
เออเออ
ส่วนเขาก็อาจจะมีแบบ partner ของเขาที่มาเปิดประตูแล้วก็เอาของไปเรียบร้อย
อืม
สักพักหนึ่ง หันไปไอ้เจ้าคนที่จะมาช่วยเราขึ้นรถวิ่งหายไปละ ก็ติดอยู่บน freeway ประมาณ6ชั่วโมง
ไม่สิติดไม่มายสิเอาอะไรของเราไป
พาสปอร์ต
โอ้
แล้วก็โทรศัพท์ทุกอย่างการเดินทางก็ติดขัดหมด
เงินด้วย
เงินด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนั้นเนี่ยไปเนี่ยสถานทูตของไทยที่บาร์เซโลนาก็ปิดไปแล้ว
โอ
ครับ แล้วก็เป็น holiday โทร้ไปที่มาดริดก็ไม่ได้ก็โอ้โหแบบ
อืม แล้วตับทำไงอ่ะ
ก็โชคดีที่มีเพื่อนการที่เราท่องเที่ยวบ่อยๆเนี่ยข้อดีก็คือเรา make friends ใช่ไหมครับเราก็มีเพื่อนตามที่ต่างๆก็
อ่า เออ เราจะ มี อืม
ติดต่อหา
อืม
เข้าไป ที่ police station แล้วก็พยายามติดต่อเพื่อนที่อยู่บาร์เซโลนาก็เขาก็ช่วยก็
เออ อืมอืม อืม
น่ารักมากเพื่อนคนนี้
อ
ครับ
ืมมีอีกไหมมีอีกไหมที่แบบว่า
ที่แบบว่าโดนโดนเด็ดๆล่ะครับ
เออต้องโดนเยอะอะคนเที่ยวขนาดเนี้ย
โอ้ มีไปฮังการี
แล้ว
ไปฮังการีกับคนหนึ่งที่เคยมาสัมภาษณ์กับ พี่ด้วยสุขวัญครับเราจะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเราจะชอบเที่ยวไปด้วยกัน 10กว่าคนไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
สู่ขวัญ อ่า อ่า เออเออ
ก็ไปฮังการีแล้วก็ตอนกลางคืนเราก็ไปเดินถ่ายรูปเราชอบถ่ายรูปตอนกลางคืน ก็มีคนมาจะมาแบบล้วงกระเป๋าตังค์เราเราก็พอดีโชคดีตั้งแต่เด็กก็เรียนมวยไทยมานิดหน่อยก็เลยเอาตัวรอดได้
เออเหรอ
ก็มีอันนี้ก็สนุกอีกอันหนึ่ง
อ๋ออันนี้ขวัญเล่าเอออันนี้ขวัญเล่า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 เออเออจำได้แล้วจำได้แล้วเออเออเออ
เคยเล่าอ๋อครับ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  ก็มีไปมีอันนี้อันหนึ่งซึ่งแบบจำได้ว่ารอดตัว
อ๋อฉันรู้แล้วสรุปว่าเพื่อนที่สู่ขวัญเล่าคือตาคนนี้ ขวัญเล่าบอกพอดีเพื่อนขวัญนะคะเรียนมวยไทยมา
อ๋อครับครับครับ
คือตาคนนี้นี่เองอ๋อ
ใช่ผมเองครับ
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยไปกับสู่ขวัญด้วยแล้วก็ไปกับเพื่อนอีกหลายคนเลย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับก็อันนี้ก็เป็นสองเหตุการณ์อันหนึงรอดตัวอีกอันหนึงไม่รอด
เออ
<laughs> ครับผม
ต้องลงไม้ลงมือ
ต้องลงไม้ลงมือ
แล้วสู้ได้ปะล่ะ
ก็พอได้นะครับ
โอ้ใช่
แม่ไม้มวยไทยของเราใช้ได้
<laughs> เอออ๋อก็เป็นอีกอันหนึ่งแต่ไอ้ประเภทที่ว่าโดนจี้หรือแบบเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใช่ไหมเดินทาง
ครับ ใช่ อืมมีเครื่องบินขอลงก่อน สมมติบินขึ้นไปแล้ว
ฉุกเฉินเหรอ
ลงฉุกเฉินเนี่ยมีครับ
อืม
แต่ ของไม่มาสัมภาระไม่มาอะไรเงี้ยมีอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าก็ไม่เคยหายไป
อ่ามี เออเออแต่รวมๆก็
ครับ ก็โอเคครับ
โอเค
จริงๆผมว่าเราไม่ควรเอาไอ้พวกปัญหาพวกเนี้ยมาทำบั่นทอนไอ้ความรู้สึกในการท่องเที่ยวของเราคือสเปนสำหรับผมก็ยังเป็นประเทศที่แบบ
อืม
สวยมากแล้วก็ยังอยากกลับไปอีกครับก็หรือว่าแบบฮังการีก็เหมือนกันผมว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราเกิดขึ้นกับทุกคนได้แล้วเกิดขึ้นกับได้ทุกที่เลยแต่เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ทำแล้วก็ต้องระวังในครั้งต่อๆไป
อืม เออ อืม เออ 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 เออเออตั๊บเนี่ยเป็นนักเดินทางสายไหนอย่างของพี่การเนี้ยพี่จะชอบเรียกตัวเองว่าเป็นสตรีสาย trekking เพราะพี่ชอบ trek
อ๋อ
ชอบเดินเขาชอบจะมีความสุขทุกครั้งที่เดิน บนภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไปนอร์เวย์มายัง
ไปแล้ว
ไป ฟยอร์ดไปยืนอยู่บนแบบก้อนหินอะไรพวกนี้อ่ะ
เอายังไม่ชะง่อนนั้นอยากชะง่อนนั้นเออพี่ฟังดูนะไม่รู้ตรงหรือเปล่าตั๊บเหมือนนักเดินทางสายผจญภัยอ่ะชอบแบบ
อ๋อโอเคโอเค อืม อืมจริงๆชอบครับชอบผจญภัยชอบจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเริ่มต้นทีเดียวเนี่ยชอบแบบไป ไปเมืองอารยธรรม
อืม
ไป ยุโรปก็ไปเมืองที่แบบมีอารยธรรมไปดู museum ไปดูสถาปัตยกรรม
อืม
แล้วมันก็ค่อยๆกระจายค่อยแบบซึมแทรกไปเรื่อยๆสนใจเริ่มเพิ่มขึ้น
เออ
เรื่องแบบพวกเกี่ยวกับพวก wildlife อะไรเงี้ยก็ชอบ
อืม
adventure ก็ชอบ
อืมอืม
ธรรมชาติก็ชอบดำน้ำ trekking อะไรคือมันเลยกลายชอบหลายหมด
อ่ะฉันสรุปชอบหมดไปแล้วชอบทุกอย่าง
อืม ชอบทุกอย่างหลายใจ
<laughs> ชอบทุกอย่าง เออเพราะว่าเที่ยวหลากหลายจริงๆนะ
<laughs> หลายนะครับชอบกินด้วยไปแบบกินไปคนเดียวไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวแบบทุกรูปแบบ
โอ้ยวันนี้สนุกสนานได้คุยกับ
เหมือนกันครับ
ไม่แล้วเป็นแขกที่ทำให้พี่มีแรงบันดาลใจในการที่แบบเอ้ยเดี๋ยวจะไปที่นู่นเลยที่นี่
ไปไหนจะไปไหนที่ต่อไป
ก็พี่ก็อยากไปแอนตาร์กติกานี่แหละเออลูบคลำอยู่นั่นแหละแต่แอบคิดว่าเผื่อปีหน้าอะไรอย่างงี้ไงอ่ะยังไงก็ตามวันนี้ขอบคุณตั๊บนะจ๊ะที่มาแชร์ประสบการณ์ค่ะสนุกมาก
แอนตาร์กติกานะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผมสนุกมาก ครับผม
แลกเงินด้วยบัตรเครดิตกสิกรไทย เที่ยวก่อนจ่ายทีหลัง ไม่มีค่าธรรมเนียม ผ่อนชำระได้ จากธนาคารกสิกรไทย ใหม่ MG3 ชีวิตไหน สไตล์ไหนก็ฟัน
คุณผู้ชมเคยเกิดเหตุการณ์นี้หรือเปล่าคะ เมื่อไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แต่ว่ากระเป๋าเดินทางไม่มาค่ะ ในช่วง Travel Memo เรามีวิธีการแก้ปัญหามานำเสนอกันว่า ถ้าไปถึงจุดหมายปลายทางแต่กระเป๋าไม่มาจะทำยังไงกันดี อย่างแรกนะคะ เป็นการเตรียมตัวก่อนที่กระเป๋าจะยังไม่มาค่ะ ก็คือว่า ติดแท็กไว้เลย มันจะเป็นป้ายแจกหรือว่าจะซื้อมาก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมล address ติดไว้ให้ชัดเจนติดไว้บนกระเป๋าเลย เพราะว่ากรณีที่กระเป๋าสูญหายหรือว่าคนหยิบผิดไปจะได้ส่งคืนกันถูกว่าอ๋อส่งที่ตาคนนี้ยายคนนี้เขียนไว้ดีกว่าค่ะ จะให้ดีเดี๋ยวนี้ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ค่ะ กล้องถ่ายรูปเลย แชะไปเลยที่กระเป๋า จะได้ไม่ต้องอธิบายให้มากความนี่ไงกระเป๋าชั้นใบนี้แต่ไม่มา และแน่นอนแล้วว่าสมมติว่ายืนอยู่ที่ สายพานรับกระเป๋าจนคนสุดท้าย กระเป๋าไม่มาจริงๆด้วย ให้ใช้สติค่ะ ตั้งสติให้ดี อย่าเพิ่งตกอกตกใจ ไปที่แผนกติดตามสัมภาระในสนามบิน แจ้งเขาบอกว่ากระเป๋าของฉัน รูปพรรณสันฐานแบบนี้ไม่มาใน flight นี้ก็ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปย้อนไปทำข้อที่2แล้วยิ่งสะดวกใหญ่เลยคือเอารูปโชว์ให้เขาเลยเขาก็จะเอารูปนี้แหละส่งต่อไปว่าอ๋อกระเป๋าใบนี้ของคุณคนนี้เดินทางจากต้นทางที่นี่แล้วไม่ยอมมาด้วยแบบนี้ค่ะมันก็จะง่ายขึ้นจะให้ดีเนี่ยนะคะตอนที่แจ้งเขาเนี่ย บอกที่อยู่ในเมืองเมืองนั้นด้วยอย่างของเราเนี่ยที่เคยเจอก็คือว่าไปเอเธนค่ะที่กรีซแล้วก็กระเป๋าไม่มาเพราะบินมาจากบาร์เซโลนาตอนติดแท็กผิดไปหลงไปเมืองไหนก็ไม่รู้แบบนี้ค่ะก็เราก็ต้องพอรู้แล้วว่ากระเป๋าไม่มาแน่ก็บอกเขาว่าที่เอเธนเนี่ยเราจะนอนกี่คืนจนถึงคืนไหนที่โรงแรมอะไรเบอร์โทรนี้หากระเป๋ามาแล้วคุณส่งคืนด้วยที่โรงแรมนี้แต่ยังอาจจะไม่รู้เบอร์ห้องแต่ไม่เป็นไรขอให้รู้ที่อยู่ของเมืองนั้นๆก่อนค่ะรวมถึงจะให้ดีขอเบอร์ติดต่อของเจ้าหน้าที่ที่เรา ให้ข้อมูลเอาไว้เพื่อบางทีเนี่ยจะต้องโทรมาติดตามไประยะว่ากระเป๋าฉันมาหรือยังเพราะว่าบางทีก็เงียบไปเลยค่ะเราก็ต้องเป็นฝ่ายติดตามเองและถ้าเกิดกระเป๋าไม่มาจริงๆเนี่ยนะคะปกติสายการบินแทบทุกสายการบินค่ะเขาจะมีแบบเหมือนเป็นชุด ข้าวของเครื่องใช้เสื้อยืด ชุดชั้นในหรือว่าเป็นของใช้ส่วนตัวเนี่ยให้มาเป็นแพ็คเล็กๆเอาไว้แก้ขัดก่อนแบบนี้ถ้าขัดเขาไม่ให้เราก็สามารถขอได้สุดท้ายอันนี้สำคัญมากค่ะถ้าเกิดว่าตอนที่คุณเดินทางเนี่ยมีการทำประกันเอาไว้แล้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถเคลมกับประกันได้แต่ต้องดูในรายละเอียดนะคะเพราะว่า เงื่อนไขในกรมธรรม์แต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนซื้อแบบถูกไปแต่ว่าจะไปแบบเอ้ยกระเป๋าฉันไม่มาจ่ายตังค์มาก็ไม่ได้ต้องไปดูในรายละเอียดด้วยว่าเขา เคลมให้เท่าไหร่ cover มูลค่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเขียนรายละเอียดบอกเอาไว้ค่ะอย่าเพิ่งไปแบบไปเคลมสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เดี๋ยวจะโดนฟ้องเอานะคะเพราะฉะนั้น จะให้ดีเนี่ยทำประกันไว้ก่อนเดินทางแล้วครอบคลุมไว้ให้หมด flight delay เอ่ยกระเป๋าไม่มากระเป๋าล่าช้ากระเป๋าสูญหายเคลมได้หมดเลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทองในสัปดาห์นี้ค่ะครั้งหน้า Tourista ขาเที่ยวจะเป็นใครติดตามได้ทาง NOW26 เหมือนเดิมค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ